เอาเลยเดี๋ยวมันแปลดอก
งามตา
เออ ดูน้ำที่
น้ำพัดแรงมากเอง
ไอ้ที่มันกั้นกั้นมันเพราะมันเป็นท่อประปาแล้วนั่น ที่มีอะไรติดอยู่
ตอนหนาวไม่ มานะถ้าเกิดมันแบบว่ามันเต็มถึงเนี่ย
ไหน
เนี่ยเต็มถึงนั่น
ทำไม แล้วเกาะไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันลื่นมันชันด้วยต้องไปนู่นหาต้นไม้ ไปถึงต้นไม้ขึ้นตามฝั่งที่เป็นดินอย่างนี้ขึ้นไม่ได้ดอก ลื่น
โคตรน่ากลัวเลย ไม่เคยเห็นว่า ไม่เคยเห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแรงที่สุดแล้วเนี่ย
ล้นเยอะ
เออเพราะโคระเหยก็ท่วม มีน้ำอย่างแรงมันออกทางนู้นด้วยไง มันท่วมไงถ้ามันเช้า กูมาท่วมอ่ะกูไม่กล้ามาทางนี้บอกกู ไม่ต้องมาอย่างนี้ดอกไงเพราะว่าเมื่อเย็นกูมาน้ำอย่างแรงแล้ว ดูไปเนี่ยมอไซค์จะว่าปลิวไหมนี่ ปลิวไหม ตอนเที่ยงมาจะว่าปลิวไหมมอไซค์
ฟิว
เออตกปั๊บไปหามอไซค์ที่ไหนอย่างนี้ <laughs> ตกทั้งคนทั้งมอไซค์ที่ไหน
เราต้องปล่อยให้น้ำมันก่อน
มามาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้อืม
ข้ามข้ามข้าม อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วเนี่ย
โอ้ เพราะมันไหลออกไปข้างด้วยอืม โอ้ช่องหัวบกมองไม่เห็นเลยอืม เนี่ยเราเนี่ยเราจะแข่ง อะไรนะกีฬาฝายแหละอืมสองฝั่งสองฝั่งฝาย
ใช่
ก็ทางนู้นโคตรเหยทางนี้ทางนี้สายโทหนึ่งก็กีฬาสองฝั่งฝายน้ำล้นเกม <laughs> สองฝั่งฝายน้ำล้นเกม
ดูทางนู้นนิ่งอันนี้ทางนี้นิ่งมากเลยจับได้ทางนู้น
เออ
คนเดือด โครมครามโครมคราม อุ้ยดูทางนี้ดิ แต่ก่อนเคยปลูกข้าวไม่ใช่เหรอทางนี้
อืมมัน
เรามีอะไรบ้างเหมือนไม่ใช่ข้าว
แต่ความรู้สึกกูอยากกูอยากได้ที่ตรงนี้อยู่นะอืม ไว้เป็นเป็นร้านร้านกาแฟร้านอะไรปั๊บ ทำแบบ จอดทางนี้แต่มันเป็นชั้นใต้ดินลงไปเหมือนชั้นใต้ดิน
ใครมาสีแยกนี้ก็
เออ
ซื้อซื้อกิน
ทีแรกไม่ต้องกลัวใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นชั้น นั่งชมวิวเออจิบกาแฟ ขายถ้าขายเหล้ากับพวกวัยรุ่นก็มากินแถวนี้เต็ม <laughs> ขายอาหารเนี่ยเอาคนมาเที่ยวเลยนะ มีสาที่ปูนั่งอยู่ทำบรรยากาศดีๆคนมาเที่ยวอยู่นะบ้านเราไม่ค่อยมีที่เที่ยวไง แล้วตอนเย็นก็วิ่งออกกำลังกายไปตามนู้นเห็นไหมไปทางฝ่ายทางนู้นปั๊บ คืออืม
ตอนเขาป สามอ่ะเอง
อ้าวเดี๋ยวไปดูฝ่ายนู้นดีกว่าไป ใช่ไหม
ไปตรง
ไปฝ่ายอ๋อฝ่ายสวยไงมันก็ไม่รู้จักฝ่ายสวย
เนาะ
ฝ่ายลูกเสือไง
ไป
เออเออไอ้นั่นมันสวยกว่าไอ้นั่นมันสวยกว่า
มันเป็นแบบ
เออเออเออเอาเอาเอา